ฝนทิ้งช่วงฝนน้อย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ฝนใกล้เคียงปี หกสอง หกสาม หกหก ฝนจะเริ่มมาวันนี้ ห้าสิบเอ็ด จังหวัด ต้นฤดูฝนฝนน้อย ปลายฤดูฝนท่วม พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิดาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ ห้า มิถุนายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงฝนในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า สิบ วันล่วงหน้า พื้นที่ฟ้าฝนเมืองไทย และการคาดการณ์สภาวะฝนทิ้งช่วง จะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากที่ด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตข้อมูลล่าสุดเมื่อวานนี้ สถานการณ์ฝนหลังเข้าสู่ฤดูฝนของปีนี้ ฝนยังตกไม่ต่อเนื่องนะครับ และฝนยังไม่สม่ำเสมอ ซึ่งแนวโน้มเมื่อเข้าสู่ต้นฤดูฝน ฝนเฉลี่ยทั้งประเทศยังคงน้อยกว่าปกติอยู่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับฝนในปีนี้แล้ว จะใกล้เคียงกับปีที่มีฝนน้อยนะครับ มีน้ำน้อย คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มากนะครับ ซึ่งในช่วงของต้นฤดูกาลสำหรับในกรุงเทพมหานคร ปริมาณฝนยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติอยู่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ และสูงกว่าปีที่มีน้ำน้อย ยังคงต้องติดตามกันต่อนะครับ ปีนี้มีความแปลก ซึ่งไม่มีรูปแบบชัดเจนและมีความแปรปรวน ให้ลุ้นกันได้อยู่เสมอนะครับ ขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลกันอย่างใกล้ชิด ซึ่งนะครับในบริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินเอง ก็ประสบกับปัญหาสภาวะฝนทิ้งช่วงเช่นกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเป็นต้นมาเลย ฝนบริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินไม่ตกเลยนะครับ แต่ก่อนหน้านั้น ตั้งแต่ สามถึงสิบเก้า พฤษภาคม ก็มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาอย่างต่อเนื่อง ฝนตกทุกวัน วันละไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาที และตกไม่ต่ำกว่า สาม รอบนะครับ หลังจาก ยี่สิบ พฤษภาคมเป็นต้นมา ฝนก็เริ่มน้อยลงและไม่ตกเลยนะครับ ซึ่งมีบางวันที่ตก ตกแต่ละที ฝนน่าจะน้อยกว่า หนึ่ง มิลลิเมตร ซึ่งเข้าสู่สภาวะของฝนทิ้งช่วงแล้ว พื้นที่ไหนที่มีฝนตกน้อยกว่าปกติกว่าทุกๆปีในปีนี้ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ส่วนพื้นที่ไหนที่มีฝนตกดี ฝนตกต่อเนื่อง ปริมาณฝนมาก ทำให้มีน้ำท่วมขัง รอในด้านของการหว่านข้าวอยู่ในช่วงนี้ ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับ ส่วนในวันนี้ ห้าถึงเจ็ด มิถุนายน ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนไม่มากนะครับ จากนั้น แปด มิถุนายน ปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะลดลง ส่วน เก้าถึงสิบเอ็ด มิถุนายน ฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีก และลุ้นหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะก่อตัวบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง ซึ่งจะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ ทำให้บริเวณพื้นที่ดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ส่วนในช่วงนี้ทำให้บริเวณพื้นที่ฝน ฟ้าฝนเมืองไทยจึงลดลง อย่างเห็นได้ชัดเจน โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนล่างในช่วงแรกๆก่อนนะครับ และเริ่มมีการกระจายเข้ามาสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ทำให้มีฝนน้อยในช่วงนี้ ก็เนื่องจากในขณะนี้มีด้านของริมขอบอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากซีกโลกใต้ ที่แผ่เข้ามาปกคลุม ประเทศไทยทางตอนล่างนะครับ และค่อยๆแผ่ซึมลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่าง และดันในด้านของร่องมรสุม ให้พาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งบนบริเวณพื้นที่เหนืออีสานทางตอนบน ดังนั้นฝนจึงตกบริเวณพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝั่งบนของประเทศไทยนะครับ และบางพื้นที่ของแนวด้านรับลมมรสุม ดังนั้นนะครับ ระบบอากาศก็จะถูกยกตัวขึ้นไปฝั่งบนของประเทศไทยตอนบน และฝนจะเริ่มกลับมาชุกอีกครั้ง หลังจากวันที่ เก้า มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ โดยเฉพาะด้านรับลมมรสุม และคลื่นลมก็จะมีกำลังปานกลาง ฝนในช่วงต้นฤดูนะครับ ยังไม่สม่ำเสมอเห็นได้ชัดเจนบ้านของแอดมินที่ยกตัวอย่างไปนะครับ ส่วนในวันนี้ก็จะมีด้านของฝนเข้ามาบางพื้นที่ ฝนตกหนักเน้นด้านรับลมมรสุม และแนวร่องมรสุมพาดผ่านนะครับ เน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดตราด จันทบุรี ระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ตาก เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม หนองคาย และมุกดาหาร ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังฝนตกหนัก ปริมาณฝนตั้งแต่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนการคาดการณ์ฝนในวันนี้มากสุด จะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออก ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาภาคอีสาน ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคใต้ ฝั่งตะวันออกฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และฝั่งตะวันตกฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนมและมุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ยะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ส่วนมากจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาตั้งแต่ระนองขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่พังงาลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ